เฮ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะ พอดีเป็นเป็นอะไรไม่รู้ วันนี้เราเข้าสู่สู่เกมอะ สู่เกม เกมอะไรไม่รู้ พอ เราเราเลือกเกมโดยไม่ดูหน้าปกเลยนะ อืม เป็นเกมเล่นในเว็บฟรี แบบแบบมีโฆษณา ทุกคนได้ดูโฆษณาแน่ๆ อืม นี่เหมือนเป็นสถานกักกัน เอส ซี พี อะนะ แล้ว อืม หืม ว่าทุกทุกเกมของของค่ายนะมัน มันจะแบบอัด ฮะ มีเลขสอง เป็นเป็นรหัสแน่ๆเลย อืม ข้างล่างมันจะมีอะไรวะมัน เอส ซี พี ศูนย์แปดเจ็ด Info the Abyss เสียงอะไรวะ Radio อืมเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกด้วยซ้ำอะ สี่ เลขเลขสี่ คือคืออะไร จับ Anomaly เหรอ เลขห้า สามสี่ห้า คืออะไรมันวะ อืม หกโอเคมันมันน่าจะนับไปเรื่อยๆ ไปต่อ มันมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้เกมเนี่ย ตอนวิ่งเราน่าจะวิ่งวิ่งไม่ทัน เจ็ด โอเค แปดอือหือ ถึงถึงสิบนี่มีอะไรแน่นอน มันต้องปะมันต้องไปถึงหนึ่งร้อยเหรอวะเฮ้ย อันอันนั้นไม่ดีนะ ไม่ไม่ อันนั้นไม่ถ่ายต่อ ฮึบ อืม สิบต่อ สิบยังไม่เจออะไรเลยอะ มันมันเหมือนหลอกเราให้เล่นว่ะทุกคน สิบเอ็ด อือหือ ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม สิบสอง อะไรมันลงมาเรื่อยๆแล้วมัน Radio Audio Signal R ไม่อ่านดีกว่านะ อะไรเนี่ย สิบสาม โอ้ยสิบสามนี่ นี่ไม่ใช่เลขโชคร้ายสักเท่าไหร่ มัน มันไม่ใช่เลขโชคร้ายสำหรับอังกฤษเท่าไหร่อะ เลขเลขที่หกนี่แหละ โคตรโคตรเกย์ มันน่าจะมีอะไรอยู่นะ แต่ แต่ไม่เจออะไรเลย อืม เอ้ย โหว่าละ ว่าแล้วเลขที่สิบหกมันต้องมีอะไรแน่ๆวิญญาณหลอกหลอน ต่อไปสิบเจ็ด ยี่สิบก็ต้องมีอะไรแน่ๆมันมันดูคลุมเครือไงไม่รู้เกมนี้ เดินไปเรื่อย อืมสิบแปดละ อันนี้อันนี้ถึงขั้นแบบ แบบวิกฤตเลย มันน่าจะมีตัวไล่ไล่เรานะไอ้ค่ายเกมนี้มัน เฮ้ยโนเกีย ใครมันทิ้งโนเกียวะ เอิม คุณอะไรเนี่ยเสียงจากโทรศัพท์ คุณอยู่ที่นี่เหรออะไรมันวะ แล้วมีคราบเลือดตรงโนเกียด้วยใครมันซื้อโนเกียมาเนี่ย เฮ้ย ยี่สิบ อืมไม่มีอะไร ยี่สิบเอ็ด ไม่มีอะไรอยู่ดีทุกคน อืม ใครเป็นเกย์ ยี่สิบสอง ความความลึกนี่แปดสิบแปดละแปดสิบแปดเมตร เมื่อไหร่จะถึงกิโลเมตรวะ กิโลเมตรต้องเป็นพันเอ้ยตกใจ ตกใจ flashlight ตัวเอง อืม ยี่สิบสี่ เอ้ยนี่เป็นบ้าละ อืมมันเริ่มแปลกๆแล้วยี่สิบห้าโอเคไม่มีไม่มีอะไรต่อเลย เป็นบ้าเกมเนี้ย ฮะ เฮ้ยไปต่อ ยี่หกมีอะไรปะ ไม่มี ฮึบ อืมใครที่สังเกตนี่เราเราเล่นมือเดียวนะ อืมเราอยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละ เราเราเป็นเราเป็นไข้ไข้หวัด ไข้หวัดไข้หวัดระดับ มหาราช เฮ้ย อีกแล้วอีกแล้วอะไรเนี่ย อะไรมันวะ เขาบอกว่าวิญญาณเราจะเห็นเราจะเห็นวิญญาณผ่านกล้องเว้ย นี่คือความเชื่อจากไทย แต่มันมาแต่มันมาลามไปประเทศอังกฤษได้ไงก็ไม่รู้ หรือว่ามันเป็นความเชื่อจากอังกฤษวะทุกคน อืมไม่แน่เอ้ยอะไรวะเนี่ย ก้อนหิน เอ้ยบอกว่าเราจะไม่สะดุดสะดุดก้อนหิน คืออะไรมัน
Say hi.
มัน
แล้วโอเค
มาต่อแล้วเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้มัน อืมจู่ๆมันมันภาพ flashback ไปถึงอดีตฮะ ตอนนั้นตอนนั้นเราเงียบไปเพราะว่า เราแบบนึกถึงอดีตชาติ แล้วก็ <laughs> เราก็เลย มีผีได้นอนอย่างเงี้ย หนีแล้ว เขาว่าเขาว่าเดินถอยหลังมันจะดีปุ๊บ อืมเป็นไงฟรีสไตล์ว่ายน้ำโอ้ย โดนไหมเนี่ยโดน อืมเป็นไงฮะโคตรตึง เฮ้ย โอเคเราเราหันหน้าหันหน้าต่อเถอะเมื่อกี้เมื่อกี้เรากลัวว่ามันมันจะมีคนคนมามาฆ่าเราเว้ย เสียงไฟมันกระพริบกระพริบอะมันส่วน เกมส่วนใหญ่มันจะตอนไฟกระพริบกระพริบเอ้ย มันมันจะมีผีมาเฮ้ย อะไรวะ เป็นเป็นภาพ flashback ถึงอดีต เป็นภาพใครไม่รู้ฮะ ไปต่อเฮ้ยเกมอ่อนอ่อนให้เราบ้างนะตอนตอนมีผีมาอืมเราเล่นตอนตอนเราอยู่โรงพยาบาล อืม เข้าโรงพยาบาล ใช้มือซ้ายไม่ได้อ่ะ โคตรโคตรตึง สามเก้า เฮ้ยไปต่อ อืม ไม่มีอะไรสี่สิบ เอ้ยมีเงื่อนงำอะไรแปลกๆละ ไปเราเราจะไปถึงห้าสิบในภายในห้าห้านาที speedrun เลย speedrun โคตรตึงแบบเนี้ย มองมองข้างหลัง ไม่มองข้างหน้า เพราะผมไม่สนอนาคตเลยแปลกๆ ไปต่ออะ คือสาม อืม เฮ้ย อะไรวะ ข้างล่าง The Signal Skibidi Extreme อืม เคมาต่อละ อืมไม่ไม่มีอะไรอีกแล้วนะมัน ไม่มีอะไรเลยอะมันดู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 อยาก jump scare แล้วก็มองเห็นวิญญาณ เฮ้ยเราที่จริงเราเป็นคนมี sense ฮะ มี sense ผ่านทางโนเกีย โอ้อีกหนึ่งนาทีแฮะ อีกเก้า ห้าสิบแล้วถ้าไม่เจออะไรมันเนี่ยก็แปลกแปลกแล้วนะ เฮ้ยอย่าเว้ยเจอละเจอละ เกม มองอะไรไม่เห็นเลย มามา เฮ้ย อะไรมาเฮ้ยอะไรมาเดินถอยหลังต่อ ทำไมหน้าจอเป็นสีแดงอะฮะ มีอะไรไล่เราอยู่แน่นอนอะ หนีโอ้ย เราจะไม่หยุดเราจะไม่หยุด มีตัวอะไรไล่เราแน่ๆลอง ลองหยุดดิ ฮะ ที่เหมือนจะมีตัวอะไรไล่เรานะแต่เรามองไม่เห็นเลยอะ เฮ้ย แปลกๆละ ฮ่าฮ่า เฮ้ยขอขอผีสักตัวนึงไล่เราก็พอละถ้าไม่ตายในเกมนี้มันแปลก อืมไม่มีอะไรเลยนะ ห้าสิบเจ็ด แล้วเราจะรู้หน้าตาผีได้ไงเนี่ยฮะ ห้าแปด ห้าเก้า มาขอผีสักตัว ขอแบบโหดๆ มาละมา เข้ามา อยู่ไหนวะมันไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเหมือนเดิม หืมแล้วเราไม่หันหน้าจอแบบนี้ทุกคนทุกคนจะมัวมัวไหม เฮ้ยมาดิผีมามามา ทุกคนคะเรา ยังไม่เจออะไรเลยอ่ะ อุตส่าห์อุตส่าห์ข้ามข้ามช็อตมาแล้วนะ แปดสิบ อีกยี่สิบชั้น ไปต่อ ยังไม่เจอผีสักตัว กับแปดเอ็ดแล้วเนี่ย ปึ๊บ อืมไม่มีอะไรเหมือนเดิมแปดสอง เริ่ม เริ่มง่วงแล้วทุกคน แปด เฮ้ย แปดสี่ แปดสี่ ไม่เจออะไร หาเราได้เจอเนี่ยตอน ตอนชั้นที่เก้าสิบอะ แปดห้า เองยังไม่เจออะไรนี่มันแปลกๆแล้วนะเฮ้ย คนเห็นไหมเมื่อกี้ ใครมันมองเราวะอย่างกับหน้าเดอะล็อก มันมันมาจากชั้นใต้ดินฮะ โคตรหน้าหน้ากาก คนคนเราผิดพลาดไม่เป็นไรเว้ย แต่ถ้าผิดสถานะเป็น ไปต่อโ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 อ อืมไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลย แบบหืม อะไรวะเนี่ย ฮะ What the heck X colon I I address menu อุตส่าห์ทนเล่นจนจบนะเนี่ย นี่จะเป็นเกมแรกที่เราผ่าน ใช่หรือไม่ ตกใจนึกว่าติดสถานะคนบ้า เก้าเอ็ด เขามีอะไรมาขวางเราแน่ๆ มันมาเรื่อยๆอะ ปึ๊บ flashback ถึง ถึงอดีตการ อืมไปต่อ หนึ่งเก้าเก้าสามเราต้อง อดทนไปถึงไหนวะ อืม เริ่มไม่โอเคละ คนป่วยมันต้อง <laughs> มันต้องฝืนอย่างนี้แหละ ไปต่อ ไม่มีอะไรอีกแล้ว เก้าห้า มีอะไรนอกจากภาพภาพ flashback เห็นวิญญาณ Look away ดูรอบๆ เอ้า เอ้า อะไรมันวะ อะไรทุกคนฮะ คือคือจบแล้ว หักมุม อันว่าบ๊ายบายทุกคนนะ <laughs> เกมโคตรไร้ค่าเลย นึกว่าจบที่หนึ่งร้อยหัก หักมุมมาจบที่เก้าห้า บ๊ายบาย ไปละ